สำหรับการเลี้ยงลูกไก่นะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการเติบโตของลูกไก่นะครับ ในอาหารลูกไก่ของแบรนด์ซันฟีดนะครับผมก็จะทำมาเพื่อไก่แรกเกิดถึงอายุ 3 สัปดาห์นะครับผม ก็ในตัวอาหารเองนะครับ ก็จะผสมยาต้านบิดมาให้นะครับผม คุณสมบัติของยาต้านบิดก็คือว่า จะช่วยให้ลูกไก่มีอัตราการรอดชีวิตที่สูงขึ้นนะครับผมลดการอักเสบของลำไส้ ได้นะครับผมแล้วก็ยาต้านบิดก็จะมีฤทธิ์ทางอ้อมนะครับ ที่ทำให้สัตว์เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับผม ก็จะสังเกตได้ว่า ตามกฎหมายแล้วนะครับเขาก็จะไม่ให้ใส่ยาปฏิชีวนะในอาหารสัตว์ ก่อนจับขายนะครับผมเพราะว่ามันจะมีสารตกค้างนะครับผมดังนั้น ยาต้านบิดมันก็เป็น ยาปฏิชีวนะชนิดหนึ่งนะครับผมที่ส่งผล ทางอ้อมให้แก่สัตว์เจริญเติบโตที่รวดเร็วนะครับผมดังนั้นในอาหารลูกไก่ ซันฟีด จึงผสมยาต้านบิดเพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของสัตว์ แล้วก็ลดการอักเสบของลำไส้ แล้วก็ทำให้สัตว์เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับผมสำหรับการเลี้ยงไก่แรกเกิดถึง 3 สัปดาห์ก็ถือว่า น่าสนใจนะครับ แล้วก็ สมควรที่จะใช้ซันฟีดครับผมขอบคุณครับ